คนแปลกหน้าบนทางดิน ทุกเช้าตอนฟ้ายังหม่นทางดินสายหนึ่งทอดผ่านริมหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางทุ่งนาและป่าละเมาะของภาคกลางของไทย เสียงไก่ขันยังไม่ทันสิ้น หญิงชายในหมู่บ้านเพียงไม่กี่คนก็จะเห็นเขาชายแปลกหน้าอายุราวสามสิบใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีซีด หมวกใบเก่า และกระเป๋าผ้าข้างตัวเดินอยู่บนทางดินเส้นนั้นด้วยฝีเท้าที่สม่ำเสมอท่าทางนิ่งเรียบ ดวงตาจ้องตรงไปข้างหน้าอย่างไม่ใยดีต่อสิ่งรอบข้าง เขาไม่เคยหยุดไม่เคยพูดไม่เคยเงยหน้ามองใคร เขาเดินผ่านหน้าหมู่บ้านเพียงวันละครั้งเช้าตรู่และกลับมาอีกทีในเช้าวันถัดไปในทิศทางเดิม เด็กๆเคยเอาเรื่องไปเล่ากัน บ้างว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ บ้างว่าเป็นนักเดินทาง บ้างก็ว่าเขาอาจไม่ใช่คนจริงๆ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ จนกระทั่งวันหนึ่งกันเด็กหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆที่เพิ่งกลับมาอยู่บ้านเกิดหลังเรียนจบในเมือง ตัดสินใจว่าเขาจะเดินตามชายแปลกหน้าคนนั้นเพื่อหาคำตอบว่าเขาไปที่ไหน กันยืนรอที่หัวทางดินก่อนฟ้าสาง ลมเย็นยามเช้าพัดแผ่วผ่านต้นหญ้า เสียงฝีเท้าแผ่วเบากระทบดินแห้งมาแต่ไกลชายแปลกหน้าปรากฏขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัด เขายังคงสวมเสื้อผ้าชุดเดิม กระเป๋าใบเดิม สีหน้าเรียบเฉย กันเดินตามไปในระยะห่างที่พอเหมาะ หัวใจเต้นเร็วแต่ไม่กลัวแค่ตื่นเต้น เขาอยากรู้ว่าทางดินที่ทอดยาวไปยังป่าทางตะวันออกนั้นจะพาเขาไปสู่ที่ใด ทางดินเงียบและรกร้างขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้สองข้างทางสูงขึ้นเรื่อยๆ แสงอาทิตย์เริ่มเลื้อยเข้ามาแทรกตามรอยกิ่งไม้ กันไม่พูดอะไร ไม่เรียก ไม่ถาม แค่เดินตาม เดินไปสักพักกันเริ่มรู้สึกแปลก เขาเดินผ่านทุ่งนาเดิมอีกครั้ง ทั้งที่เขาไม่เคยเลี้ยวแล้วก็ผ่านต้นไม้ต้นเดิม ใบไม้ร่วงหล่นซ้ำจุดเดิม ลมพัดกลิ่นดินแฉะเหมือนเดิม และเขาเห็นเงาของตัวเองทอดยาวจากมุมเดิม ทั้งที่เวลาเปลี่ยน เวลาผ่านไปเท่าไหร่เขาไม่แน่ใจ อาทิตย์ลอยสูงแล้วต่ำ ลอยสูงอีกครั้ง แล้วก็อีกครั้ง กันเริ่มวิ่ง วิ่งสุดแรงเท่าที่มี แต่ทางดินกลับยืดยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ทิวทัศน์สองข้างทางซ้ำซากจนเขาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่เปลี่ยนไป ต้นไม้ข้างทางเริ่มเปลี่ยนรูปไปทีละต้น ใบไม้ที่เคยเขียวขจีเริ่มเหี่ยวแห้งกลายเป็นสีดำไหม้ กลิ่นควันจางๆลอยในอากาศ เสียงฝีเท้าที่เคยได้ยินจากชายแปลกหน้ากลับเงียบลง เขาหยุดเดิน หัวใจเต้นแรง ท้องฟ้าด้านบนเริ่มมืดราวพลบค่ำทั้งที่ยังเช้า เสียงลมหวีดหวิวดินเริ่มยวบลงใต้ฝ่าเท้า ราวกับมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างใต้ เขาตัดสินใจวิ่งกลับทางเดิม แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นข้างหลัง ฝีเท้าเร่งเร็วอย่างผิดธรรมชาติ ราวกับใครบางคนกำลังวิ่งไล่หลังเขา กันไม่กล้าหันกลับ เขาวิ่งสุดชีวิตฝ่าเงาไม้ที่ซ้อนทับกันเป็นม่าน เขาวิ่งจนสะดุดล้ม ร่างเขากระแทกลงดิน มือควานหาที่พยุงตัวเอง ก่อนที่เขาจะยันตัวลุกขึ้น เขาเหลือบไปเห็นปลายรองเท้าเก่าๆ คู่หนึ่งหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ชายแปลกหน้ายืนอยู่ตรงนั้น แต่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป ซีดเหมือนดิน ไร้ตา มีเพียงหลุมกลวงลึกในเบ้าตาและรอยยิ้มเล็กๆ ที่เหมือนไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อบนใบหน้า แต่เหมือนถูกวาดไว้ ชายแปลกหน้าก้มลงช้าๆ ยื่นมือซีดเซียวออกมา กันถอยหลังสุดแรงแต่แล้วพื้นดินเบื้องหลังเขาก็ยุบลง เหมือนมีหลุมเปิดออก หลายวันต่อมาในหมู่บ้าน เด็กหญิงคนหนึ่งเดินจูงควายผ่านทางดินแต่เช้าตรู่ เธอชะงักเมื่อเห็นชายคนหนึ่งเดินผ่าน ชายหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ สวมเสื้อยืดธรรมดาสีหน้าเรียบเฉย เขาเดินผ่านไปฝีเท้าเรียบสม่ำเสมอ ไม่มอง ไม่หยุดไม่พูด แต่ถ้าใครมองดีๆ ที่ดวงตาของเขาจะเห็นว่ามันว่างเปล่าเหมือนโพรงลึก และบนทางดินเบื้องหลังของเขาไม่มีเงา